Spacecab รุ่นนี้แต่งครบจบที่เซลนุนะครับผม ราคา 622,000 บาท
โปรโมชั่น 29,000 บาท
รับรถเลย 29,000 บาท ผ่อนนานสบาย 7 ปี ที่ 9,211 บาท เท่านั้น ออกได้ทุกอาชีพ ปรึกษาเคสได้ โทรสายด่วน 095-4686685 สเต็ป รถคันนี้ก็ หน้า 2 หลัง 3 ล้อเวล และ แถมบูทให้ด้วย มาพร้อมกับท่อซิ่ง ค้ำท้าย หล่อๆ จบที่เซลนุ สนใจทาง Facebook อีซูซุออกรถง่าย บายนุพระนคร นะครับ ปรึกษาเคสฟรี ใครอยากได้ ใครอยากโดน ทักเข้ามานะครับ เฉพาะเดือนนี้ผมแถม กุญแจ รีโมท ล็อกฝาท้าย สุดคุ้ม แถมฟรีเลย คอมเมนต์ด้านล่าง สนใจ
จากเหตุการณ์ที่ผ่านมา
คอมเมนต์เลยครับผม
กับเครื่องบินพม่าตีโค้งไกลทำให้ลูกระเบิดล่วงในฝั่งไทยนะฮะ <laughs> ผู้นำ